ช่วงนี้ทำเอาชาวเน็ตรวมถึงชาวขอนแก่นเนี่ยงงไปตามๆกันเลย เพราะว่ามีการโพสต์ขายนมโรงเรียนกล่องละ100ครับลังละ100ขออภัยลังละ100แล้วทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะมันเป็นการขโมยนมเด็กมาขายจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาครับ โซเชียลมีเดียแล้วก็เพจต่างๆทั่วทั้งจังหวัดขอนแก่นนะครับปรากฏว่ามีคนไปโพสต์ขายนมโรงเรียนแบบยกลังแล้วก็แบบแยกกล่องก็มีแล้วก็เขียนข้อความว่านมโรงเรียนขายลังละ100 บาทส่งฟรีด้วยนะในเขตตัวเมืองขอนแก่นจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบนมโรงเรียนเนี่ยเป็นนมที่รัฐบาลให้กับเด็กนักเรียนได้กินฟรี ทีมข่าวเนี่ยก็เลยไปติดต่อผู้โพสต์นะครับ
ค่ะ
ด้านซ้ายของภาพเนี่ยก็จะเห็นจริงๆนะว่าข้างกล่องเขาเขียนไว้เลยว่าห้ามจำหน่ายตัวแดงๆเห็นไหมครับ
อืม ค่ะ
มันเป็นนมที่รัฐบาลเขาจัดมาจากภาษีของเราเนี่ยแหละ
นี่ไงเขาเขียนสนับสนุนโดยรัฐบาล
และเอามาขายได้ยังไง พอติดต่อผู้โพสต์ไปปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้นะครับแล้วพบว่าโพสต์บางส่วนที่เอาไปโพสต์ตามเพจต่างๆเนี่ยถูกทยอยลบออกไปด้วยแต่จากการสังเกตข้อความแล้วก็ภาพเนี่ยลักษณะคือข้อความก็คล้ายกันภาพก็เป็นภาพเดียวกันนอกจากนี้ยังพบบางคอมเมนต์ที่บอกว่าเคยตกเป็นเหยื่อเพราะว่าถูกหลอกให้สั่งซื้อแล้วพอโอนเงินไปก็ถูกบล็อก ด้วยความที่จำนวนเงินไม่ได้เยอะมากนะครับ
ค่ะ
หลักร้อยก็เลยไม่มีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามนายรัชพรวรรณคำนะครับศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นปรากฏว่านายรัชพรเนี่ยติดภารกิจนอกพื้นที่ทีมข่าวก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ถามถึงโพสต์ที่ตอนนี้ว่อนเน็ตกันไปหมดเลยแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีใครทราบเลยว่ามีกรณีนี้แบบเกิดขึ้นแล้วก็บอกด้วยว่ายังไม่มีใครมาร้องเรียนที่สำนักงานด้วย ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ได้ไปคุยกับครูท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มงานในศึกษาธิการจังหวัดมีหน้าที่ตรวจสอบเรื่องนมโรงเรียนนี่แหละรวมถึงตรวจสอบอาหารกลางวันของโรงเรียนเอกชน ให้ข้อมูลถึงระเบียบการแจกจ่ายนมโรงเรียนว่านมโรงเรียนห้ามจำหน่ายซื้อขายโดยเด็ดขาดและเมื่อไม่นานมานี้นะครับปปช.ได้เรียกทุกโรงเรียนมาทำความเข้าใจแล้วหากพบว่าโรงเรียนไหนทำผิดระเบียบแอบเอานมโรงเรียนมาขายจะมีการดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเกิดขึ้นในพื้นที่ใด ด้านนายคำพันธ์ชัยหัตถ์ประธานกรรมการสหกรณ์โคนมขอนแก่นจำกัดมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่มาหลอกขายมากกว่าเนื่องจากนมโรงเรียน1ลังจะมี36กล่องขายไม่เกินกล่องละ8 บาท 13 สตางค์เพราะฉะนั้นราคาต้นทุนเนี่ยลังละ 292 บาท 68 สตางค์แต่ราคาที่โพสต์ขายในโลกออนไลน์เนี่ยบอกว่าขายลังละ100เท่านั้น เฉลี่ยคือกล่องละ2 บาทเหรอ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ เชื่อว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพที่เอาภาพจากที่อื่นมาหลอกโพสต์ขายโดยที่ไม่มีของจริงมากกว่า พอคนโอนตังไปเขาก็บล็อกก็ปิดโพสต์ลบโพสต์ไป เพราะมองว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะซื้อนมโรงเรียนราคาสูงแล้วมาขายในราคาที่ขาดทุนเชื่อว่ามิจฉาชีพยังต้องการที่จะทำให้โครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนถูกทำลายชื่อเสียงทำให้เกิดมุมมองว่านมโรงเรียนไม่มีคุณภาพไม่มีคุณค่า ก็เลยฝากเตือนนะครับว่าใครเห็นโพสต์การขายนมโรงเรียนอย่าแชร์อย่าหลงเชื่อไปซื้อโดยเด็ดขาดครับ